เดี๋ยวคิดก่อนสินั่นอะไรฮะเกี่ยวหม้อฟูบก่อนเฮ้ยนกฟูบเอาต่อเพี้ยวบุกเนื้อฟูบเอาไปดูเนื้อฟูบเนื้อหนึ่งหนึ่งใบหนุก่อนเนื้อฟูบเอาไปดูเนื้อหนึ่งหนึ่งงานเนี่ยเฮ้ยเลี้ยมเอาไปดูเลี้ยวหนึ่งเนื้อฟูบเอาไปดูน่าเสียบมาเสียบดูเลี้ยบบุกเฮ้ยเสียบเข้มดาวบุกเลี้ยวหนึ่งเลี้ยวดินหนาหัวสะดุ้ยโยกนึกว่าหิบห้ากี่ปูอยู่แอม

What? <laughs> yeah